วันนี้ก็มีงานพร้อมนะครับ ผมไม่ให้ทุกคนดูหรอกว่าผมใส่ชุดอะไรอ่ะ จะให้ดูนี้นะ จะให้ดูหรือเปล่านะถ้างั้นก็ให้ดูก็ได้ ทุกคน ผมจะว่าคือ คุณก็ ผมผมผมแต่งหญิงอ่ะ ผมแต่งหญิงไงผมให้ดูให้ดู นี่ <laughs> แต่งหญิง แต่งหญิง กับดักครับกับดัก ผมลืมว่าน้องอยู่ในเกมไหนอ่ะ แต่น่าจะชื่อว่า เออ ฟู่ฟู่ซานเปล่า ผมจำไม่ได้อ่ะ อยู่ในเกมไหนสักเกมอ่ะที่แบบคนเล่นเยอะที่มันอยู่ในแบบที่คนที่สร้างเกมชินอ่ะ คนที่สร้างเกมชินเป็นคนแบบ เออเป็นผู้พัฒนาเกมนั้นอ่ะ ผมจำไม่ได้แหละถ้างั้นผมขอตัดไปอันนี้ก่อนนะครับ ผมขอตัดไป ตอนถึงดาดฟ้าแล้วกันเนาะคือ คือ อี พี สองอ่ะ คือผมไม่ได้ลงเพราะว่ามันลงไม่ได้ครับ มันมีปัญหา คือพื้นที่ผมมันไม่พอด้วย คลิปนี้ก็อาจจะสั้นหน่อยนะคะ เพราะว่าผมกลัวว่าผมจะไม่สามารถลง อี พี ที่สองอันนี้ได้ คือผมลาโลแบบหลายวันมากเลย เพราะว่าผมแบบจะพยายามลง อี พี ที่สอง คือ อี พี ที่ตอนเรียนอันนี้นะครับ แต่ว่าผมก็ ลงไม่ได้ เพราะว่าอันนี้พื้นที่ผมมันเต็มผมคลิปนี้ก็เลยจะแบบสั้นหน่อยนะครับ ต้องขอโทษด้วยจริงๆครับ ต้องขอโทษด้วยจริงๆ ถ้างั้นผมขอตัดไปตอนถึงดาดฟ้านะครับ <laughs> ถึงแล้วครับ ผมถึงดาดฟ้าแล้ว นี่คือสิ่งที่ผมเจอ ผมดู มันหน่วงมากเลยอะทุกคน สวด มันม่วง ใช่ไหม ผมจำชื่อเขาถูกใช่ไหมมันม่วงอะ ผมจะไม่ผิดนะ ถ้างั้นผมขอตัดก่อนก็แล้วกัน เฮ้ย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  คุณคุณนะ คนนี้คุณคุณนะ โอ้ย แล้วตรงนั้นคืออะไรเนี่ย โอ้ย โอ้โห น่ากลัวเกิน คือคนนั้นก็น่ากลัวเกิน <sighs> น่ากลัวแต่ละคนอ่ะ เขาจำผมได้ไหม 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 เป็นหนึ่งนะ เป็นหนึ่ง เป็นหนึ่ง เฮ้ย ขอ ขอนั่งด้วยนะ ขอ ขอนั่งด้วยนะ ขอนั่งด้วยนะ ก็ ก็ทำไมอ่ะ ก็ผมเหมือนผู้หญิงนี่นา เดี๋ยวผมจะดัดเสียงให้คุณฟัง นี่คือเสียงที่ผม <coughs> นี่คือเสียงที่ผมใช้ในการดัดเสียงเป็นผู้ชาย แต่นี่คือเสียงผู้หญิงของผมในการดัด <coughs> เออสวัสดีค่ะ เออคุณชื่ออะไรเหรอคะ เดี๋ยวนะ เขาให้ได้มา เออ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 กดผิดเอ้ย เออ ตรงนี้อาจที่ผมต้องเข้าดิสนะครับเป็นผมเข้าดิสก่อน <laughs> ดูดูเขาอ่านกันดูเขาอ่านกันดูเขาดูเขาตอบดูเขาตอบกัน เราเขาตอบกันเราเขาตอบกันกันเราเขาตอบกัน โอ้จำไม่ได้เลยแต่งเหมือนมากครับ ไม่กอด กับดัก ผมคือกับดัก โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมคือกับดัก <laughs> ผมคือกับดัก เป็นยังไงเดี๋ยว เดี๋ยว เมื่อมีตัวนี้เขาคุยเขาอะไรนะ เฮ้ยเห็นนี้ดีกว่า ต้องดูก่อนมองไม่เห็นตัวหนังสือ โยนให้ไปเลย <laughs> เออใครถามว่าอุ้ย อุ้ย พี่คนนี้ชื่ออะไรอ๋อผมชื่อว่า เออผมชื่อโทมัสครับ งั้นเดี๋ยวผมขอเข้าดิสก่อนนะครับ